สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำขนมปังเหมือนที่ Subway ค่ะ มีใครชอบไปกิน Subway แล้วติดใจขนมปังกันบ้างคะ รับรองว่าสูตรนี้น่ะคล้ายมากๆเลยนะคะ เหมือนมากๆเลยค่ะ แบบว่าทำง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยค่ะ สูตรนี้มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเกลือ ยีสต์ น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชก็ได้นะคะ แล้วก็แป้งค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าอุ่นๆนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ และส่วนที่จะโรยหน้าวันนี้อุ้ก็จะมีออริกาโนที่จะเอาไว้ผสมกับชีสแบบขูดค่ะ ชีสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็จะทำแบบโรยงาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผสมน้ำตาลลงไปกับน้ำก่อนเลยนะคะ คนๆนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เทยีสต์ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมส่วนของแป้งกันเลยค่ะ เทแป้งลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางๆค่ะ หลังจากนั้นก็เอาส่วนผสมของยีสต์ที่เราผสมไว้เมื่อกี้ มาเทลงไปนะคะ พยายามขูดๆให้ยีสต์ลงไปให้หมดนะคะ และใช้ผ้าปิดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นมาดูกันค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่ายีสต์เริ่มทำงานแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เกลือลงไปนะคะ พยายามใส่ไว้ข้างๆ ไม่ให้สัมผัสกับยีสต์โดยตรงมากนักนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ ยิ่งคนให้เข้ากันดีได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะ แล้วก็มาเทลง แล้วเราก็จะนวดกันค่ะ วันนี้อุ๊คนไม่ค่อยจะเข้ากันดีเท่าไหร่นะคะ ขอให้เพื่อนๆคนให้เข้ากันดีกับอุ๊นิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มานวดกันต่อ นี่ค่ะ แป้งที่เหลือโรยลงไป แล้วก็นวดไป เราเริ่มเข้ากันแล้วก็เพิ่มแป้งลงไปอีก จนกว่ามันจะหมดค่ะ ทำอย่างนี้ลงต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็นวด พอแป้งหมดแล้วก็นวดไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็แล้วแต่กำลังของใครนะคะ นวดจนมันเข้ากันดีอะค่ะ เนื้อแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วอุก็จะเทน้ำมันลงไปในโถนิดนึงค่ะ เราก็ทาทาให้ทั่วโถ แล้วเราก็จะเอาแป้งของเราลงไปวางไว้นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำมันทาทาให้ทั่วทุกส่วนของแป้งข้างบนค่ะ แล้วก็จะเอาผ้าปิดพักไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่อากาศนะคะ ให้มันขึ้นเท่าตัวค่ะ และระหว่างนี้อุก็จะมาเตรียมส่วนที่จะโรยหน้าค่ะ วันนี้อุจะทำชีส Oregano นะคะ ก็ผสม Oregano กับชีสลงไปค่ะ ชีสอุแนะนำให้ใช้ชีสที่เป็นสีอ่อนๆกว่าของอุนิดนึงนะคะ วันนี้อุไม่มี แต่อุก็ไม่อยากออกไปซื้อค่ะ ช่วงนี้โคโรนานะคะ ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านบ่อย ถ้าใช้ชีสที่สีนวลๆขาวๆกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้นะคะ เวลาอบมันจะได้ไม่ดูเหมือนไหม้ค่ะ แล้วอีกอย่างที่อูจะโรยวันนี้ก็คืองาค่ะ งาอูจะไม่ผสมอะไรลงไปเลยนะคะ จะใช้งาแบบที่คั่วแล้วหรือยังไม่คั่วก็ได้นะคะ ตอนนี้แป้งของอูขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งแล้วนะคะ เวลาแป้งขึ้นมาอย่างนี้นี่คือภูมิใจและดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกค่อนข้างจะอากาศเย็น มันยากมากที่แป้งจะขึ้นได้สวยๆอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ อูแบ่งวันนี้อูแบ่งในวิดีโอนี้เป็นสี่ส่วน เพราะว่าวันนี้อูทำในสูตรของสี่ชิ้นนะคะ แต่ว่าอูจะเขียนสูตรสามชิ้นไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอูรู้สึกว่าสามชิ้นที่อูเคยทำอ่ะ มันลงตัวกว่าสี่ชิ้นค่ะ มันขนาดและทุกอย่างของมันจะลงตัวกว่าครั้งนี้ที่อูทำ แต่เพื่อนๆก็ทำทุกอย่างตามอูหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าตอนแบ่งแป้งนี้ให้แบ่งเป็นสามชิ้นนะคะ และเราก็จะไม่ได้ขึ้นรูปเหมือนขนมปังทั่วๆไปนะคะ คือแค่จับยืดๆให้มันพอดีกับฟอร์มของเรากับถาดของเรานะคะ นี่ค่ะจับดึงดึงแล้วตรงไหนที่มันยังหนาอยู่เราก็พยายามเกลี่ยตรงนั้นมากกว่าส่วนอื่น มันจะได้มีความหนาเท่าๆกันนะคะ แล้วก็วางใส่ถาดค่ะ ใครที่ไม่มีถาดอย่างนี้นะคะ อูแนะนำให้ขึ้นรูปดีกว่าค่ะ รีดให้มันเป็นแบนแล้วก็ม้วนๆให้มันเป็นรูปของบาเก็ตอย่างนี้นะคะ แล้วอูก็จะปิดไว้อีก สิบห้า นาทีค่ะ หลังจาก สิบห้า นาทีนะคะ อูก็จะมาทาด้วยน้ำ น้ำเปล่านะคะ ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ ทาให้ทั่วค่ะหลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ ตามใจชอบค่ะ วันนี้อูจะทำเป็นออริกาโนชีส สองชิ้น แล้วก็จะโรยด้วยงาอีกสองชิ้นค่ะเราก็จะเอาเข้าเตาอบที่วอร์มไว้แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ เราจะอบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมงาแล้วก็ออริกาโนมากมายค่ะตอนนี้ แล้วเราก็จะเอาไปทำแซนด์วิชที่อร่อยมากๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ไม่ว่าจะเป็นทูน่าแซนด์วิช หรือว่าชิคเก้นเทริยากิ หรืออะไรอื่นๆที่เพื่อนๆชอบตามใจเลยนะคะ ทำตามกันแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมส่ง feedback ให้อุด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ